สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้า เป็นจังได้ทางผุนอากาศวีวีบ่อากาศหนาวบ่
ครับลมวีวีหนาวอยู่ <laughs> เริ่มสิมีลมหนาวมาแล้วครับ
เออ แม่นจ้าคือกันเช่นกันก็เขาก็เริ่มออกห่วงแล้วเนาะเฮาสิมาโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผมเลขวิ่งครับผมโค้งสุดท้ายครับ
จ้า ค่ะทางนั้นฝันหยังบ่จ้า
ฝันสองคืนงวดไหมครับ
อืมเอาเว้าความฝัน
ฝันว่าได้
จ้า
ฝันว่าได้ยิงแต่ปืนฝันว่าได้ยิงแต่ปืนสิบ่มีแปดซะบ่เลข
เอา สองคืนซ้อนฝันว่าได้ยิงปืนบ่จ้า
ครับยิงได้ยิงแต่ปืนงวดแรกก็ยิงแต่ปืนเป็นปืนโบราณปืนปืนแจ๊บโบราณ
อืมห่วย
ขึ้นนั่นปืนนั่นได้ได้ยิงปืนใน ทหารมาสั่นสองคืนแล้วเด้
เอา เคยฝัน
พอดีพอดีนะครับกับเฮ็ดเลขไว้พอดีนี่มัน
จ้า
เลขมันมีแปดอยู่พอดี
ว่ามันมันตายเดี๋ยวตีเลขเนี่ยหึ มันอยู่แล้ววะ จ้าจ้าเอากันโค้งสุดท้ายเนาะเฮาสัญญิงสัญญากันว่าสิมาโค้งสุดท้ายฟันอ่าเลขวิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้าจ้าในงวดวันที่สิบหกตุลาโค้งสุดท้ายจ้าเลขปู่วัดป่าจ้ะ
ครับผมเลขวิ่งบนนะครับเน้นตัวเดียวครับ
จ้า วิ่งบน จ้า
ครับวิ่งบนตัวเดียวเน้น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 ห้าครับวิ่งห้าครับ
วิ่งห้าจ้า
เอ่อตัวล่างตัวร่องนะครับตัวกันถ้าเทียบเพิ่นบ่มาถ้าเทียบเพิ่นว่ามันดับกะกันหกนะครับ
กันไปที่หกเด้อค่ะ
ครับผม แต่แต่ส่วนตัวกับกับปัญหานะครับหานี่มาได้
จ้า
ทั้งหลักร้อยทั้งสิบ
อืม
สิบหน่วยนะ
ค่ะคือมักหาวะเถาะเนาะจ้ะเนาะ
ครับผมครับครับ
จ้า
แต่สำหรับอ่าสมาชิก เอฟ ซี เพิ่นถ้าเพิ่นว่าหาดับหาบ่มาดอกงวดนี้ก็หกก็มาได้ครับผม
อืมค่ะรองหกจ้า
ครับผมอาจจะจับชุดเนาะ
จ้าจับชุดจ้า
จับสามชุดโดดครับศูนย์ห้าครับ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ตัวกันสองห้าครับ
กันไว้สองหาจ้า
ครับผม
ค่ะ
อ่าเลขเลขบนนะอันนี้เลขบนนะครับ
จ้า
ครับผม เอาวันนี้เลขเลขวิ่งล่างเนาะ
วิ่งล่างจ้า
ฟันตัวเดียวครับเน้นเน้นตัวเดียวแปดครับ
นี่ฟันไปที่เป็ดตัวเดียวคูรูเคนเคน
ครับวิ่งแปดรถครับร่องศูนย์นะครับตัวร่องมั่นตัวกัน
รองศูนย์จ้า
กันว่าบ่มากแปดกันแปดบ่มาดอกจังซี่ก็เอาศูนย์ใส่เลยครับวันนี้ศูนย์กับสีมาได้คือกัน
อืม อ๋อถ้าแม่นว่าเป็ดหลุดไปที่เป็ดมันสิวิ่งเทแล่มาหาศูนย์เลยติจ้า
ครับก็ประมาณนั้นล่ะคิดว่าแต่เก่าบ่เคยผ่านนะครับเลขวิ่งนี่
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อ่าจับคู่เน้นหลดเนาะครับสามคู่เน้นๆหลด
จับ จ้าสามคู่เน้นจ้า
อ่าแปดศูนย์เลยครับ
แปดศูนย์
แปดห้า
แปดห้า
แปดหกครับ
แปดหกอืม
เลขเลขล่างนี่เน้นทุกตัวเลยนะครับ
เลขเลขล่างนี่ขึ้นเน้นสามหางเลยเพราะว่ามาแท้ๆละแปดนี่มาให้เห็นคักๆ
ครับก็คิดว่านาจังสันนาชิดนาจะมาอยู่ครับผมกับมากอยู่
อืมมันสิซื้อ
กับฟันผมนะ
มันสิซื้อได้บ่ล่ะบักแปดห้าแปดหกนี่
แปด
อืมบักแปดห้านี่
แปดห้าแปดหกไปเขากันโยมใส่แปดศูนย์แล้วนะ
ติถ้าแม่นว่านั่งไหนหยุ่มใส่แปดศูนย์ศูนย์แปดเลยกลับไว้น้ำแน่มันบ่จ้า
ครับซื้อก็ก็น่าจะได้อยู่ดอกมั้งเนาะกับว่านี่นี่หลักเลขแต่ว่าที่แน่ๆก็สิอันนี้ดอกเนาะเดี๋ยวเบิ่ง
แม่น โอ้ยบักแปดห้ามันก็ต่อยบ่ได้จักงวดแล้วค่ะจอบซ้อมอยู่นี่ก็ได้อืม
เลขเลขเนาะแปดห้า
แม่นค่ะซื้อบ่ได้ก็รูดรถเนาะบ่นั่นก็แล่นเอาโลดแล่นแปดโลด
เออครับแล่นแปดละครับร่องศูนย์นั่นล่ะ
อืมเพราะว่าเลขเลขแล่นนี่แม่นงวดว่างหันก็เข้าเนาะจ้ะ
ครับว่าให้เพิ่นให้เพิ่นบนศูนย์กับสองครับ
อืมมาทั้งสองตัวเลยบัดนี้
กับฟันฟันฟันศูนย์ครับฟันศูนย์ชิปแรกกับฟันศูนย์ที่สองกับมาฟันสองครับ
อื ม จ้าโอ้สำหรับสายวิ่งเนาะค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเลขงามงามหึบนเป็นบนล่างเป็นล่างแยกไปเลยเนาะค่ะถือกระตุ่มเลยเนาะ
ถือกระตุ้มแล้วครับในหน่อยสุดเนาะครับเฮามาเที่ยวได้มีวาสนามีบุญได้ทำบุญได้สร้างนำกัน
แม่ แม่นจ้ะอีหลีล่ะเนาะสำหรับพลังบุญจังไดก็เทวดาเพิ่นก็อยู่ใส่อยู่ดอกเนาะจ้ะ
แต่ไปขอเพิ่นไว้อยู่ว่าเอ่อสิ้นปีนี้ผมก็อยากเฮ็ดพาสมาชิกเฮ็ดให้มันแล้วเนาะครับเฮ็ดเฮ็ดสร้างวัดซอยเพิ่นให้มันแล้ว
จ้ะก็เหลืออีก สองสาม เดือนหนึ่งเนาะก็สิสิ้นปีแล้ว
ครับผม
จ้ะ
ครับครับถ้าในตัวเลขหลายตัวก็ก็คือว่าล่ะก็สิเล่นหลายหางเนาะ
แม่นอยู่ค่ะฟันเน้นๆโลดเนาะเฮาสิได้พากันสร้างวัดสร้างวาให้มันแล้วเนาะจ้ะ
ครับ
ค่ะ
ความเสี่ยงมันก็เสี่ยงอยู่แหละครับความเสี่ยงก็เสี่ยงเพราะว่าเลขเฮามันน้อยตัวมันจุดครับความเสี่ยงบ่เข้าเนาะ
แม่นจ้ะอืม
เพราะว่าเฮามันก็น้อยจุดแต่ว่าถ้าถ้าเฮาให้หลายชุดหลายเพิ่นก็จักสิซื้อตัวใดเนาะ
แม่นจ้ะผู้ทุนน้อยก็บ่มีเงินสิซื้อเด้จ้ะ
ก็ ผู้ผู้เพิ่นบ่มีเงินน้อยผู้เพิ่นงบน้อยก็จักสิซื้อตัวใดนั่นนะครับ
แม่นอยู่จ้ะแต่ทุกอย่างแล้วก็ดวงเนาะค่ะบุญวาสนาพาส่ง
แม่นครับสิขึ้นอยู่กับดวง
แม่นค่ะ
ครับผม
จ้ะเอากันสั่นสุดท้ายนี่เลขสิออกก็ได้จ่อมือจ่อเว้นแล้วจ่อมือแล้วมื้ออื่นก็แม่นมือโชคมือมานแล้วฝากหยังถึงพี่น้องหรือว่าอ่าเชิญชวนทำบุญแหน่จ้า
ครับผมก็ฝากนะครับ เอฟ ซี ของพี่นะครับผู้เพิ่นมีจิตศรัทธานะครับอยากร่วมทำบุญนำอยากสร้างซอยผู้ละห้าบาทสิบบาทก็ได้แล้วครับเพราะเฮาตามกำลังศรัทธาตามกำลังทรัพย์เฮาล่ะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกับพาสมาชิกกำลังสร้างวัดอยู่ครับเฮ็ดวัดให้เพิ่นแล้วแล้วที่เหลือก็ก็สิเหลือของครัวครับผม
จ้า
ครับ
ก็ตามนั้นเนาะติดต่อได้ตามเบอร์โทรเนาะสิปักเบอร์โทรให้คือเก่าศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง สี่สี่หนึ่งสองหกเป็นบ่จ้า
ครับผมครับผมหรือว่าเอ่อจะแปะเอ่อขออนุญาตได้บ่ครับหรือจังใด
ค่ะ ได้จ้าได้
เทียบผู้
ได้ค่ะ
ขอแปะไอ้เลขเลขบัญชีวัดนะครับ บัญชีทำบุญได้บ่ครับ
ได้จ้า
เพื่อเพิ่นอยากซอยผู้ละห้าบาทสิบบาทเนาะแนวมื้อนี้เฮาก็บ่ได้บังคับกันเนาะครับเนาะ
แม่นจ้า
ศรัทธาเอ่อบัญชีบัญชีร่วมบุญครับ
จ้า
ธกส
ธกสจ้า
ศูนย์สองศูนย์
ศูนย์สองศูนย์
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
สามแปดเก้า
สามแปดเก้า
ห้าแปดศูนย์ครับ
ห้าแปดศูนย์จ้ะ
ครับ
ซื้อ
อ่าทุกครับทุกบาททุกสตางค์เฮาก็เอาขึ้นวัดเบิดเด้อครับ
จ้าค่ะร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะกสิแปลบัญชีให้ผู้ใดโอนบาทสองบาทโอนคู่มือมือละบาทก็ได้บุญคือกันเนาะจ้ะเหมือนกับทำบุญทุกวันเนาะจ้ะ
ครับครับครับเพิ่นเฮ็ดครัวก็เฮาสิอยากซอยอิฐก้อนหนึ่งห้าบาทก็ได้ครับผม
ค่ะ จ้าได้คือกันเนาะร่วมพลังกัน สายบุญ
ครับผม
จ้าเอาขอบคุณหลายๆคงสุดท้ายนี่ก็จังไดก็ให้โชคให้มานำกันสู่คู่สู่คนเนาะค่ะได้เงินร่วมกันทำบุญขอบคุณหลายๆจ้า
ครับครับผมขอให้เอฟ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ซี ทุกคนนะมีโชคมีลาภเด้อครับเด้องวดนี้
จ้าจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ